กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา สวัสดีครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันนะครับพี่น้อง ในการดูแลสุขภาพนะครับ ในช่วงยุคปัจจุบันนะครับ ยุคที่มีความเสี่ยงนะครับ ต่อโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ช่วงนี้หลักๆนะครับพี่น้อง การดูแลสุขภาพต้องพยายามทำร่างกายให้มีความเป็นด่างให้มากที่สุดนะครับ ความเป็นด่างที่สุดนี่คือการกินผักผลไม้นะครับ เพื่อให้เลือดเราบ่เป็นกรดนะครับ เลือดเป็นกรดเนี่ย ไวรัสมันจะชอบนะครับ ร่างกายเราจะสู้ไวรัสบ่ไหวนะครับ ต้องพยายามทำให้ร่างกายเป็นด่างนะครับ ก็คือผักผลไม้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปเก็บผักในสวนครัวนะครับพี่น้อง ซึ่งปลูกเองนะครับ ปลูกเองก็มี อยู่ในหมู่บ้านก็มีครับ กะสิมาเล่าสู่พี่น้องเพื่อนๆฟังนะครับ ครับ สำหรับผักแรกนะครับ เช้านี้ก็คือสิเอาไปนึ่งนะครับ ตัวนี้เอาไปนึ่ง แล้วก็กินสดบางอย่างนะครับ เพื่อไปเมนูนี้ป่นปลานะครับพี่น้อง ครับ ก็สิมาแนะนำแบ่งปันกันครับ ก็สำหรับอันแรกที่จะดูแลสุขภาพนะครับ ก็คือนี่ครับพี่น้อง ดอกแคนาครับ ดอกแคนา อันนี้ปลูกอยู่ในหมู่บ้านครับ เป็นต้นของหมู่บ้าน หล่นหลายแฮงนะครับ กะสรรพคุณก็คือนี่ ในเรื่องของการช่วยให้เจริญอาหารนะครับ กินข้าวแซ่บนะครับ ครับ แล้วก็พวกขับลมนะครับ ในร่างกายมีประโยชน์ ตัวนี้จะเอาไปลวกครับ เอาไปลวก รสจะขมนิดนึงนะครับ มันเป็นธรรมชาติของเขาครับ ในการรสขม เพราะว่าเขาสร้างเพื่อป้องกันเขาเอง แต่เขากินได้โดยการเอาไปลวกครับ แต่ผมจะไปนึ่งนะครับ เพื่อบ่ให้สารอาหารออกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมจะเอาไปนึ่งนะครับ ครับ ตัวนี้ลืมเลยนะครับ ดอกแคนา ดอกก็งามนะครับ ขาวงาม ขมนิดๆนะครับ จะมีประโยชน์นะครับ ต่อมาก็คือ นี่ก็ดอกแคคือกันครับ นี่ก็ดอกแค ดอกแคปลูกเองครับ ตัวนี้ปลูกเองนะครับ ก็ต้นน้อยๆพอได้กินครับ ตัวนี้ก็เรื่องของการมีวิตามินนะครับ ในดูแลร่างกาย สร้างภูมิต้านทานครับพี่น้อง สร้างภูมิต้านทานในร่างกาย ช่วงนี้ก็ต้องภูมิต้านทานก็ต้องมีความสำคัญครับ นะครับ อันนี้ก็รสขมนิดๆ ก็บ่ขมปานใดครับ ครับ ตัวนี้สิเอาไปนึ่งคือกันครับพี่น้อง ตัวนี้ผักหวานนะครับ ผักหวาน อันนี้ปลูกเองครับ อยู่บ้านครับ ปลูกเอง อันนี้ก็สุดยอดของในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับ ครับ ก็คือขับของเสียออกจากร่างกายเฮาล่ะ บ่ให้เฮาเจ็บ บ่ให้เฮาป่วยนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะไปนึ่งคือกันครับ ผักหวานครับ ต่อมาครับพี่น้อง ต่อมาก็คือผักไชยาหรือผักชูรส อันนี้ก็สุดยอดนะครับ สุดยอดของผักเลยครับ ผักแซ่บ เพิ่นผักแซ่บก็ได้นะครับ วิตามินเบต้าแคโรทีน หรือสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ขับของเสียต่างๆออกจากร่างกาย เฮ็ดให้ร่างกายเฮาสะอาดนะครับ มีแคลเซียมสูง บำรุงกระดูกและฟันนะครับ ครับ แต่กินอันนี้แล้วนะครับพี่น้อง ป้องกันโรคต่างๆ โรคมะเร็งนะครับ อันนี้ก็คือกันนะครับ ป้องกันคือสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับ ของเสียต่างๆจะถูกขับออกนะครับ จากพวกนี้ ผักไชยานี่ก็มียางนิดนึง แล้วก็สิเอาไปล้าง แล้วก็สิเอาไปนึ่งคือกันครับ ผ่านความร้อนนะครับ ต้องกินผ่านความร้อนเท่านั้นนะครับพี่น้อง กินดิบบ่ได้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคือกินดิบบ่ได้นะครับ ต้องเอาไปนึ่งหรือเอาไปลวกผ่านความร้อนนะครับ เพราะจะมีสารนะครับ สารไซยาไนด์นี่ยังครับ นี่ครับ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ผักไชยา ต่อมาก็ผักตำลึง อันนี้บ่ต้องเว้าครับพี่น้อง ภูมิต้านทานสร้างไว้ครับ โดยผักตำลึงนะครับ วิตามินเอ บำรุงสายตานะครับ สุดยอดอยู่แล้วครับ ผักตำลึงนี่ทุกคนจะรู้ดีครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ครับ อยู่บ้าน อยู่นำฮั้วนะครับ ขึ้นเองครับ ครับ กำลังงามครับ ฝนตกใส่ครับพี่น้อง สุดท้ายเป็นผักสดครับพี่น้อง ผักสดนี่กินสดๆนะครับ นั่นคือผักกระตุ่มแขกนะครับ กะแถมกระถินมาหนึ่งครับพี่น้อง ครับ กินผักสดๆช่วงนี้ก็คือร่างกายต้องการผัก ถ้าเป็นผักสดได้ก็ดีครับ อันนี้คือสิกินสด แต่ที่เหลือนี่คือจะเอาไปนึ่งครับ นึ่งกินกับป่นนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันกันแค่นี้ครับพี่น้อง ก็ลองปลูกไว้กินอยู่บ้านครับ ง่ายๆ ถ้าอยากกินยามใดครับก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สะดวกสบาย หายห่วงครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ช่วงนี้กินผักหลายๆนะครับ กินเนื้อให้น้อยลงนะครับ ให้ดูแลสุขภาพนะครับ เพื่อสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ลดความเป็นกรด สร้างความเป็นด่างขึ้นในร่างกายเฮาครับพี่น้อง อย่าลืมผักพี่น้อง ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่มาติดตามชม ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์แชร์ไปให้หูผมกันหลายๆครับพี่น้อง บอกกันครับ ให้กินผักหลายๆช่วงนี้อย่าทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะครับ ครับ ผักหยังก็ได้ ผักสดยังดีครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวไปลวกนึ่งผักกินกับป่นกันครับพี่น้อง